ครับผม
อันนี้อะไรครับ
สวัสดีครับอันนี้เกี๊ยวครับเกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวครับ
ของบ้านอะไรครับ
บ้านเอฟครับผม
บ้านเอฟเหรอครับ
ครับ
เนี่ย
น่ากินมากครับดูความสุขอนามัยสูง
ดูพ่อครัวกันครับ สัตว์น้ำร้อนใจมากนะครับ อันนี้ทำอะไรครับพี่ตัง
นี่ทอดหมูขายครับ
โอ้ยร้อน
ของบ้านอะไรครับอันนี้
บ้านตีครับคีเอทครับคิดอย่างสร้างสรรค์ครับผม
เนี่ย มึงกินก่อนเลยเหรอ รสชาติเป็นไงครับ นี่
ขอหนึ่งชุดค่ะ
เอาไหมครับ
น้ำมันอันนี้ทำอะไรครับ
ไก่ทอด
ของบ้านอะไรครับผม
อะไรนะ
ของบ้านอะไรครับ
ของบ้านแอลครับ
นี่
เรียนรู้
อันนี้ใกล้หมดนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าตาก่อนครับ
อันนี้แค่แบบนิดเดียวเอง
ดูโชว์ดิโชว์ดิ
หวาน จ๋าข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เฮ้ยบ้านนี้ขายดีเว้ย บ้านนี้ขายดีป่ะ จะหมดแล้วอะ
ไอ้ครับบ้านพี่แม็กอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้แหละ
ไอ้น้อยไม่เอาเหรอ
อันนี้เป็นอะไรครับ
ขนมเค้กอร่อยมากค่ะ
ขนมเค้กเหรอครับโอ้โห น่ากินนะ อันนี้ขนมอะไรครับ
ขนมหวานค่ะขนมไทยค่ะ รสช่องข้างหลังก็มีนะคะ
แล้วช่องเสร็จยังครับตอนนี้
ยังค่ะ น้ำเชื่อมอยู่ค่ะ
อันนี้เฉาก๊วยครับ น้ำเฉาก๊วยลอดช่อง อันนี้เย็นตาโฟครับ โอ้โดนัทขายดีครับ จ้ามาดีครับ อันนี้น้ำอะไรครับ
ฮาวายกาแฟ น้ำผึ้งมะนาว อัญชันมะนาว
ขออัญชันมะนาวแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะ อยากจะมาดูทานต้องสละเวลามั่ง ทำตัวสบายสบายมาทำไม
นี่น่ากินจังเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เอาไหม อะไรนะ เอาน้ำ
คุณป้านี่อะไรครับ
กล้วยอะไรนะ กล้วยงอมทอดอะลูก
อ๋อ แต่
อร่อยนะ ลองชิมดิหนู
เดี๋ยวมาลองชิมครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายวิดีโอกันครับ
อร่อยนะ ยายทำอร่อยลูก
<laughs> นี่เราจะมาดูเบื้องหลังการทอดไก่ของบ้านอะไรนะครับ ฮะ บ้านแอลเหรอครับ นี่ทอดเป็นไหมครับ เรามาดูหน้าตาไก่ก่อนนะครับ โอ้
ยังสวยอยู่ค่ะสวยเหมือนคนทำ
เฮ้ย
ทำไมก็
บ้านแอลส่งเข้าประกวดนะครับ มีเดียมอย่างเดียวนะครับ เลไม่ได้แล้วนะ นี่เบื้องหลังขนมหวานนะครับ
มาทำไหม มาทำไหม
พูดพอหน่อยดีออกกล้องนี้ เออ
เบรกไม่เป็น นี่ถ่ายใกล้
พูดพอๆจ้า คลิปลุกคลิปลุก โอ้ยังจะพูดไม่พออีก นี่เขาเรียกอะไรครับ อันนี้
ก็ช่อง
เนี่ยอันนี้เนี่ย
น้ำเชื่อม
นี่อันนี้อะไรครับ
สั่งมะพร้าวจะได้ลูกจาก
อันนี้ทับทิมทำเองไหมครับ
ทำเองหมดเลย
เฮ้ยลูกจากก็ทำเองเหรอ
ใช่ไปปีนต้นมาเมื่อวันก่อน
ไม่เก่งจังอะ
เอาบ้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วไม่รู้หรอ
นี่เป็นโรงทานครอบครัว นกเด่นนะครับ <laughs> อันนี้มีอะไรบ้างครับ ลูกชิ้นทอดเหรอครับ
ทอดไก่ทอดแล้วก็
อ๋อ
ตะเกียบทอดแล้วก็ ไอติม
โอ้โห มีเยอะจังเลยครับ อันนี้ นี่ลูกชิ้นปิ้งนะครับ อันนี้บะหมี่เกี๊ยวครับ บ้านเอฟครับ เด้อขายดีไหมครับ บ้านเอฟ อุ้ย ตายแล้ว
สวัสดีค่ะคุณกิติ วันนี้นะคะเราอยู่ที่งาน <laughs> พี่แม่อย่าขำดิ
เอาดิเอาดิ
สวัสดีค่ะคุณกิติวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่งานทอดกฐินวัดห้วยไผ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้นะคะก็จะมีโรงทานของทั้ง4บ้านนะคะ ของอาชมรมเพื่อแสงธรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละบ้านเลยดีกว่านะคะเริ่มต้นที่บ้านซีนะคะ บ้านนี้ทำอะไรนะคะ บ้านนี้ทำหมูทอดนะคะ แล้วก็เป็นบ้านแรกที่หมดเลย เพราะอะไรคะ แม่ค้าหน้าตาดีค่ะ จริงค่ะที่ไม่เถียงโอเคเอาบ้านต่อไปค่ะบ้านต่อไป บ้านเอฟบ้านนี้เขาบอกทำบะหมี่พ่อค้าหล่อมาก
โอ้ขายดีอะบ้านเนี้ย
ขายดีมาก ประเด็นคือเขากินตรงนี้ไม่พอนะป้าเขาก็เอากลับไปบ้านอีก
เนี่ย
ยอดนี่เห็นไหมคะโอกันเต็มเลยค่ะ สุดยอดมาก พ่อค้าหน้าตาดีแม่ค้าก็หน้าตาดีนะคะวันนี้
โอ้ยขายดีเลยครับ
เส้นนี้ให้บลักมาก โอ้โห
ไปดูต่ออีกบ้านหนึ่งเลยไป
ไปค่ะบ้านต่อไป สำหรับบ้านต่อไปนะคะ บ้านเอลค่ะ บ้านนี้นะคะทำอะไรนะ
อะไรปีไก่
ข้าวเหนียว
ปีไก่ทอด
คนปีกไก่ทอดกับข้าวเหนียว โอ้บ้านนี้ก็ขายดีเหมือนกันหมดรองจากบ้านซีเลยเพราะอะไรมีน้อยนั่นเองค่ะก็เลยหมดไว นี่ค่ะแล้วบ้านสุดท้าย อันนี้เป็นขนมหวานบ้านดีนะคะ ขนมมิตรภาพนั่นเอง ก็คือเรียนตั้งแต่บ้าน1 2 3 C F L แล้วก็ D ก็คือครบหมดเลย เดินมาตรงนี้ก็คือได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลย
นี่
เกลี้ยงโต๊ะเลยค่ะ
ดูครับ ดูโต๊ะครับ
จากตอนแรกที่วางเต็มไปหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
หมดเลยนะครับ
ถ่ายป่ะเนี่ยถ่ายยายป่ะ
<laughs>